กระแต อาร์สยาม สร้างบ้านหลังที่ห้า เป็นอีกหนึ่งสาวที่ทำงานมาตั้งแต่เด็ก และทำงานหนักเสมอ สำหรับสาวหุ่นแซ่บ กระแต อาร์สยาม และล่าสุดเจ้าตัวได้เผยว่าตอนนี้กำลังสร้างบ้านหลังที่ห้า แถมให้ข้อมูลว่าแต่ละเดือนเธอนั้นจ่ายภาษีให้ประเทศชาติเดือนละเกือบหนึ่งล้านบาท ต้องเรียกว่าไม่ใช่แค่สวยแซ่บ แต่เรื่องความรวยก็ยังปังไม่ไหว สำหรับสาวกระแต อาร์สยาม ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เผยภาพตัวเองกำลังตรวจแบบบ้านหลังใหม่ ซึ่งนับเป็นหลังที่ห้าของเธอ พร้อมกับข้อความว่ามาตรวจแบบบ้านหลังที่ห้าหลังใหม่ ครั้งที่หนึ่ง โครงคร่าวๆ เริ่มมาแล้ว น่าจะมีแก้ครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บานแน่แม่เอ้ย เหมือนกลับมาเรียนสถาปัตย์ Interior อีกรอบ คิ้วขมวดเป็นเลขแปด จากบ้านเดิมๆ พร้อมสนามหญ้าใหญ่ๆ ทำใหม่ จัดใหม่ ต่อเติมใหม่หมด จะเป็นไงอีกห้าเดือนรู้กัน ยังไม่พอเท่านั้น เพราะสาวกระแตยังได้โพสต์ข้อความอีกว่า ทุกวันนี้เหมือนทำบุญใหญ่ทุกวันนะ เพราะนี่จ่ายภาษีให้ชาติเดือนเกือบหนึ่งล้านทุกเดือน ภูมิใจ ถือว่าได้ช่วยเหลือประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง สาธุ สาธุ งานนี้แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไวรัลฟีด ดอท คอม